ช่วงนี้พายุเข้านะครับ ฝนตกหนักนะครับ บอกเลยนะครับ พี่ๆไม่ต้องทนตากแดดตากฝนนะครับ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งแสนกว่าบาทนะครับ เอาไปเลยเรามีรถพร้อมขายนะครับ พี่ๆ เริ่มกันที่คันแรกคันนี้เป็น vios นะครับ 1.5 ES นะครับ ตัวพิเศษ 50 ปีนะครับ แสนกว่าบาทนะครับ ไมล์น้อยมากๆ ไมล์แค่ 80,000 กว่าโลนะครับ บอกเลยรถสวยพร้อมใช้งานและที่สำคัญได้แม็กแท้เลนโซ่นะครับ พี่ๆครับ เอาไป 189,000 บาทครับ มาคันที่ 2 นะครับ คันนี้นะเป็น vios Gen 2 เหมือนกัน 1.5e นะครับ ปี 11.12 ไม่เคยติดแก๊ส เอาไปนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานเดิมๆแบบนี้เลยนะ 169,000 บาทนะครับ คันนี้ทรงซิ่งซิ่งโหลดจัดทรงมาให้แล้ว มาพร้อมกับล้อแม็ก TE 37เท่ากันนะครับ ก็เอาไป 169,000 บาทราคาเดียวกันนะครับ คันนี้เป็น Civic FD มือเดียวป้ายแดงบอกเลยนางฟ้าสวยมากๆ 1.8e นะครับ เจ้าของเดิมรักษาดูแลดีมากนะครับ เอาไป 169,000 บาท สนใจโทรเข้ามา 099-342-9144 สวัสดีครับ